สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับเดี่ยวฟองฟอดครับวันนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างนะครับสำหรับนะครับ ต้นไม้ที่มาแรงในพฤศจิกานะครับ จะมีต้นอะไรบ้างครับ ต้นแรกนะครับที่ผมจะมานะครับนำเสนอนะครับใครที่อยากจะลงทุนนะครับเกี่ยวกับ พวกโคโลคาเซียนะครับ วันนี้ผมมายกตัวอย่างครับห้าตัวอย่างนะครับ ต้นแรกนะครับก็คือนะครับ โคโลคาเซียมิลกี้เวย์นะครับที่ ราคากำลังพุ่งเลยครับตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับสามารถซื้อได้นะครับในกลุ่มนะครับพวกอะโลคาเซียนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับเฉลี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หลักหมื่นนะครับจนถึงหลักแสนนะครับ สำหรับนะครับต้นไม้นะครับ โคโลคาเซียมิลกี้เวย์นะครับต้นต้นที่หนึ่งนะครับที่ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ต้นต้นที่สองนะครับ นั่นก็คือนะครับ หน้ากากฟาโรแมสนะครับหน้ากากฟาโรแมสก็ มีคนตามหาตั้งแต่เดือนสองเดือนก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะครับ สำหรับนะครับ ต้นนะครับหน้ากากฟาโรแมสนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับ หลักพันจนถึงหลักแสนนะครับหลักแสนนี่คือต้นแม่นะครับ ต้นต่อมานะครับต้นที่สามนะครับ ผมยกให้นะครับเป็นต้นนะครับ
โคโลคาเซียโมจิโต้
ก็เป็นต้นหนึ่งนะครับที่ราคาแรงพอสมควรนะครับซื้อขายกันอยู่ที่ราคาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นจนถึงนะครับ หลัก แสนนะครับอยู่ในตอนนี้นะครับ ต้นแม่ก็เป็นแสนนะครับ หมื่นปลายๆจนถึงแสน ต้นต่อมานะครับ โคโลคาเซียนะครับมิสไนท์นะครับ มิสไนท์ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับเช่นกันนะครับ แล้วก็ต้นที่ห้านะครับ ก็เป็น อะโลเอ้โคโลคาเซียนะครับ โคโลคาเซีย ไวท์ลาวานะครับ ไวท์ลาวาก็อยู่ที่หลักพัน จนถึงหลักแสนเช่นกันเอ้จนถึงหลักหมื่นนะครับ สำหรับไอ้ห้าชื่อนะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ น่า จะมาแรง มันมาแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ใครที่ยังไม่มีให้เก็บนะครับว่าราคามันพุ่ง นะครับ ราคาก็จะไปดาวอังคารแล้วนะครับ ใครยังไม่มีก็หาซื้อเก็บไว้นะครับ ส่วนผมยังไม่มีนะครับ ก็หาเงินนะครับ อยากได้นะครับ หน้ากากฟาโรห์อยู่นะครับ ครับสำหรับข้อมูลนะครับที่ผมมาแนะนำท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลครับ มาจากเห็น ทางในกลุ่มนะครับ วิเคราะห์มานะครับ เพื่อมา แนะนำครับต้นไม้นะครับ สำหรับสายโคโลคาเซียนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้ ห้า ชื่อนะครับ ที่ผมได้ยกตัวอย่าง ที่ราคากำลังมาแรงนะครับ แถมให้อีกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะครับบอนนาญี่ปุ่นนะครับ ใครยังไม่มีเก็บไว้นะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ สำหรับครับบอนนาญี่ปุ่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เวลาผมอัพคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ คอนเทนต์ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ